สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเนนติส กับเกม Romancing Saga Reuniverse กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับของ Golden Week Episode สอง นะครับผมซึ่งเป็น ยู ดี เอ็กซ์ ดาฮาว แล้วก็ ตัวละคร อาราเคส นะครับผม ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับฟังรับชมข้อมูลนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจาก Nentis อาร์ เอส เอส Channel นะครับ โดยที่ ผมก็จะเริ่มจากตัวละครตัวแรกนะครับ ก็คือตัวละคร ดาฮาวนะครับ ซึ่งตัวละครดาฮาวนั้นได้มีการลงตัวละคร ในร่าง S ใน story นะครับ ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับ ในเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับผม โดยที่ในร่างนี้ก็จะเป็นร่าง ยู ดี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งดาฮาวตัวละครในตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครสายคาถาซึ่ง ใช้ท่าเป็นธาตุลม ซึ่งออกการโจมตีเป็นการโจมตีประเภทการฟันนะครับ โดยที่ค่า status ในร่าง เอส เอส นี้ก็จะมีค่าพลังเวทสูงถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ ประเภทฟันนะครับ เป็นท่า rank D บี พี ห้า เมื่อลดแล้วจะเหลือที่ บี พี สี่ ลดได้หนึ่งนะครับ ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตี ทั้งกลุ่ม เอ่อ ท่าโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นท่าที่ debuff การโจมตี ประเภทลดค่าความแม่นยำนะครับ แล้วก็ลดค่า speed เล็กน้อยนะครับ ใช้ บี พี อยู่ที่ แปด นะครับ ลดได้สอง เหลือ หก นะครับ แล้วก็เป็นท่าโจมตี rank A ท่าสุดท้ายนะครับ เป็นท่า โจมตีทั้งกลุ่มเช่นกัน เป็นท่า rank S นะครับ บี พี สิบหก ลดได้สาม เหลือ สิบสาม นะครับ ส่วน ability ของดาฮาวก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกนะครับ เมื่อถูก ทำให้ เอช พี เหลือศูนย์นะครับ ก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้สมาชิกทั้งปาร์ตี้สูงมากนะครับ ability ที่สองนะครับ เมื่อเริ่มเมื่อเริ่มรอบนะครับ ก็ จะ debuff ค่าความแม่นยำ แล้วก็ค่า speed สูงนะครับ แล้วก็ ability ที่สาม Tension Up ห้า นะครับ ตัวละครตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวละคร ยู ดี เอ็กซ์ เช่นกันนะครับ ก็คือตัวละคร อาราเคส นะครับ อาราเคส ก็จะเป็นตัวละครสาย หอกนะครับผม ซึ่งมีค่า status นะครับ อยู่ที่ค่า Attack นะครับ แล้วก็ค่าพลังป้องกันสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และตัวละครอาราเคสนั้นก็จะมีท่าโจมตีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวประเภททุบ แล้วก็ธาตุไฟนะครับ มีผล critical กับ monster ประเภทกระดูกนะครับผม <coughs> แล้วก็จะลดค่าพลังโจมตีของศัตรูปานกลางนะครับ ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ rank C นะครับ บี พี แปด ลดได้สอง เหลือหก นะครับผม ซึ่งเป็นท่าโจมตีประเภททุบและไฟทั้งกลุ่ม และท่าที่สามนะครับ เป็นท่า rank S นะครับ ใช้ บี พี สิบหก ลดได้สาม เหลือ สิบสาม นะครับ เป็นท่าโจมตีประเภทการฟันแล้วก็ธาตุไฟนะครับ Ability ของตัวละครก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ Ability แรก Power Charge สาม นะครับ คือเพิ่ม บี พี สาม เมื่อเริ่มการต่อสู้ Ability ที่สองนะครับ เมื่อเริ่มรอบนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ สูงมาก หนึ่ง turn แล้วก็เพิ่มพลัง Attack นะครับ สูงนะครับ แล้วก็ Ability ที่สาม Tension Up ห้า ส่วนตัวละครต่อไปก็จะเป็นตัวละครชินโดนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเมื่อออกจากอีเวนต์หลัง Golden Week นะครับ ก็จะไปลงที่ Platina Gacha Ticket นะครับ โดยที่ในร่างนี้นะครับ ก็จะมีค่าพลังเวท เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมท่าโจมตีก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ ธาตุลมนะครับ บี พี สี่ ลดได้หนึ่งเหลือสามนะครับ เมื่อใช้แล้วก็จะเพิ่มพลังป้องกันให้กับตัวเองเล็กน้อยมีผลสอง turn นะครับ ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยว rank A นะครับ เมื่อโจมตีแล้วก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ท่าที่สามนะครับ เมื่อโจมตีนะครับ เป็นท่าโจมตีทั้งกลุ่มนะครับ เป็นท่าโจมตี rank A ที่อัปเกรดแล้วนะครับ โจมตีทั้งกลุ่มนะครับ มีผล critical กับศัตรูประเภทผู้หญิงนะครับ โดยที่มีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ stun เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ ability ของตัวละครตัวนี้ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ability แรกเมื่อโจมตีจุดอ่อนจะเพิ่มพลังเวทมนต์ให้กับตัวเองสูง ability ที่สอง เมื่อใช้การโจมตีประเภทการฟันนะครับ ก็จะเพิ่ม damage ให้กับตัวเองสูง แล้วก็ ability ที่สามนะครับ Over Tension เมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูง และเมื่อติด โอ ดี นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีสูงขึ้นไปอีกนะครับ และตัวละครตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นออตแมนนะครับ โดยที่ออสแมนนั้นก็จะเป็นตัวละครสายดาบใหญ่นะครับ ซึ่งเคยมีแจกร่าง เอส เอส ไปเมื่อตอน สี่ จตุรมาร raid boss นะครับผม โดยที่ในร่างนี้ก็จะมีค่า status Attack อยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มีค่า speed สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน โดยที่ตัวละครตัวนี้ก็จะมีท่าโจมตีและท่า support ดังต่อไปนี้นะครับ ท่าแรกเป็นท่าโจม เอ่อ เป็นท่า support นะครับ เมื่อใช้แล้วจะออกก่อน เพิ่ม บี พี ให้กับตัวละครให้กับตัวเองบวกสาม ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าโจมตี เอ่อ เป็นแถวนะครับ บี พี สิบเอ็ด ลดได้สองเหลือเก้านะครับ เป็นท่าแรง S เมื่อโจมตีก็จะลดพลังโจมตีของศัตรูปานกลางนะครับ และท่าที่สามนะครับ เป็นท่าแรง เอส เอส เมื่อโจมตีนะครับ มีโอกาสที่จะลดค่าพลังโจมตีของศัตรูสูง เป็นท่าเป้าเดี่ยวนะครับ ใช้ บี พี สิบสาม ลดได้สามเหลือสิบ และเป็นท่าแรง เอส เอส โดยที่ตัวละครตัวนี้ก็จะมี ability ดังต่อไปนี้นะครับ ability ability แรกนะครับ เมื่อทำการ turn จะมีโอกาสปานกลางที่จะสุ่มเพิ่มค่า ลดค่าพลังโจมตีนะครับของศัตรู สูงมากนะครับ ability ที่สองนะครับ เมื่อ โจมตีนะครับ ฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองสูงโอกาสสำเร็จปานกลาง นะครับ แล้วก็ ability สาม over tension นะครับ ก็คือเมื่อโจมตีเพิ่มพลังโจมตีสูง แล้วก็ เมื่อติด overdrive นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองสูงขึ้นไปอีกนะครับ โดยที่ใน ยู ดี เอ็กซ์ นี้นะครับ ตัวละครที่แนะนำให้เพื่อนๆ ที่น่าใช้สำหรับ ยู ดี เอ็กซ์ นี้ก็จะมีตัวละครดาฮาวนะครับ ซึ่งตัวละครดาฮาวนั้นจะมีท่าโจมตีที่สองนะครับ ซึ่งสามารถ debuff ค่าพลังโจมตี ค่าขอขออภัยครับลดค่าพลังแม่นยำ แล้วก็ค่า speed ของศัตรูเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง มีประโยชน์สำหรับการต่อสู้กับศัตรู หรือบอสระดับ Romancing นะครับ ซึ่ง ที่จำเป็นจะต้องลด debuff ของค่า speed แล้วก็ค่าความแม่นยำของศัตรูในครั้งเดียวนะครับ ก็จะทำให้ ทำทำให้ศัตรูตีวืดเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็นอกจากนั้นแล้วก็ ability ก็ยัง support ในการลดค่าพลังแม่นยำและ speed สูงอย่างแน่นอนนะครับ ในตอนเริ่มต้นก็จะทำให้เราสามารถ debuff ศัตรูได้เร็วขึ้นนะครับผม ส่วนตัวละครอาราเคส ที่เป็น ยู ดี เอ็กซ์ อีกตัวนั้นนะครับ ก็น่าจะมีประโยชน์เช่นกันนะครับ กับศัตรูที่เราต้องการที่จะลดค่าพลังโจมตีนะครับ เพราะท่าโจมตีท่าแรกนะครับ ก็จะเป็นท่าที่สามารถใช้วนได้โดยใช้ บี พี เพียงแค่ สาม แต่สามารถลดค่าพลังโจมตีของศัตรูได้ปานกลางนะครับ ก็สามารถใช้วน ในกรณีที่ศัตรูที่เราจะต่อสู้นั้นเป็นศัตรูที่มีการโจมตีทางกายภาพนะครับ ก็สามารถใช้ตัวละครอาราเคสนี้ไป debuff ศัตรูได้เช่นกันนะครับผม ครับส่วนตัวละครอีก สอง ตัวนะครับก็คือชินโดนะครับแล้วก็ออสแมนนั้นเป็นตัวละครที่น่าจะเป็นการเอาท่าที่มีอยู่มาใช้เสริมกับร่างที่มีอยู่แล้ว หรือตัวละครออสแมนนั้น ก็มีร่าง เอส เอส ตัวเก่าแจกอยู่ก็สามารถนำท่าจากร่างเก่านะครับมาใช้กับร่างพาหรือจะใช้ตัวละครท่าจากตัวละครร่างพลาไปเสริมกับตัวละครแจกฟรีก็ได้นะครับ ซึ่ง สองตัวละครที่ที่เหลืออยู่คือชินโดกับออสแมนนั้นจะไปลงพลาติน่ากาจา ticket หลังจากที่อีเวนต์ออกนะครับผม ครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับของตัวละครที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Golden Week Special นะครับ Episode ตัวละคร ดาฮาวแล้วก็อาราเคสนะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ โดยที่ข้อมูลที่ผมได้นำมานั้นก็ ต่อไปนี้จะก็จะอัปเดต ข้อมูลตัวละครตัวละครที่ถูกเพิ่มขึ้นมา เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมเนื่องจากว่าช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์อาจจะ ข้อมูลอาจผมอาจจะไม่สะดวกที่จะนำเสนอข้อมูลทั้งหมดได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะข้อมูลหนึ่งก็คือเนื่องด้วย การทำงานส่วนหนึ่งนะครับ ก็ต้องขออภัยอาจจะล่าช้านะครับในการนำเสนอข้อมูลนะครับ แต่ยังไงก็ข้อมูลที่ได้ถูกเพิ่มเข้ามานั้นก็ จะรวบรวมข้อมูลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตาม Nentis I S Channel ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผม Nentis ขอลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย